สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็จะมานำปลากัดพ่อป่าอีสานครับ ออกจากการอนุบาลลูกปลา นี่ครับคอกที่ผมทำอยู่3คอก นี่จะเป็นของปลากัดป่า ส่วนนี้จะเป็น copper นะครับ อันนี้ black dragon จากคลิปที่แล้วครับ ผมทำไว้ข้างบนนี่ก็จะเป็นปลากัดป่าอีสานเหมือนกันครับปลากัดป่าอีสานผมทำไว้2คอก ตอนนี้ผมก็จะเปิดฝาเอาพ่อปลานี่ออก จากการเลี้ยงลูกนะครับ ลูกเขาออกตั้งแต่วันที่ 11 กันยานะครับ วันนี้ก็เป็นที่ 18 แล้ว ก็ผ่านไปแล้ว ก็ผ่านไป 7 วันแล้วครับ นี่นะครับ คือคอกปลากัดป่าอีสานที่ผมจะเอาพ่อออก พ่อของปลาออก มองไม่เห็นลูกเขาเลย ลูกเขาตัวเล็กมาก มันเห็นแวบๆนะครับ ตัวเล็กมากนะ นะเดี๋ยวผมจะเอาพ่อปลาออกครับ เพราะว่าลูกเขาก็แข็งแรงละพ่อเขาจะอยู่ใต้วอร์ดนะ ใต้ใบพลูนี่นี่นะครับ ลูกปลาออกมารออาหารเต็มเลยนะผมให้อาหารช่วงแรกเกิดตอนอายุขนาดนี้ ตัวขนาดนี้ผมให้เป็นพารามีเซียม โอเค เดี๋ยวผมจะเอาพ่อปลาออกแล้วครับ ตอนนี้พ่อปลาก็อยู่ใต้มือผมแล้วในมือผมละโอ้ดินดินดินโอ้เดี๋ยวนะจับไฟนี่นะครับผมใช้แฟลชช่วยถ่ายนะครับ มันมืดมองไม่เห็นลูกปลาเท่าไหร่นี่ครับ ลูกปลาเยอะอยู่นะครับ มันเกาะอยู่ตาม ข้างๆเนี่ย แต่เหมือนน้ำจะเยอะไปนะ แต่ถ้ามีใบนี่แล้วเขา น่าจะว่ายมาพัก แถวๆนี้ อาหารพารามิเซียมผมก็จะตัก จากในถัง ที่ผมทำไว้นะครับ ไปให้ลูกปลา ให้แค่ทีละ 2-3 ช้อนก็พอนะครับ ลูกปลาเขาก็จะมาไล่กินนะครับ เห็นไหมครับ นะครับลูกปลาเขาก็จะมาไล่กินพารามิเซียม มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ถ่ายไม่ค่อยเห็นเลย ตัวมันเล็ก นี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นั่นนะครับ ครับ หลังจากที่ผมได้ นำพ่อปลาขึ้นมาพัก ตั้งแต่เช้าตอนนี้ช่วงบ่าย พ่อปลา พอง ผมบอกว่า สุขภาพนี่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อนนะครับ ชายน้ำนี่สวยมากเลยครับ ที่ผมรีบเอาขึ้นนี่ ที่จริง ให้เขาเลี้ยงลูกต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาขึ้นเพราะว่ากลัวพ่อปลามันจะโทรม เสียดาย วัตถุดิบผมมีน้อยด้วย การที่ปลาเขาคึกแบบนี้ก็บ่งบอกได้ว่าตอนนี้เขามีสุขภาพที่ดีมาก ครับขนาด ว่าอยู่ในอ่างเพาะ ตั้ง2 อาทิตย์ เนื่องจากว่า เขาจะผสมพันธุ์กับตัวเมียก็ กินเวลาไปเป็นอาทิตย์เลยครับ เนื่องจากเขาเป็นปลา ลูกช้อนที่ค่อนข้างจะ ตกใจง่ายด้วย แล้วก็ปลากัดตัวนี้เป็นปลากัดป่าอีสานลูกช้อนจากขอนแก่นครับ ผมสั่งมาจากร้านค้า Shopee ร้านหนึ่งครับ เขาบอกว่าเป็นลูกช้อนปลากัดป่าจากขอนแก่น ซึ่งตัวผมเนี่ยก็เพิ่งเริ่มมาเลี้ยงปลากัดอีกครั้ง หลังจากที่ผมเลิกเลี้ยงตั้งแต่ตอนอายุ 12 ปีครับ <laughs> กำลังเป็นเด็กเลย กำลังหาช้อนลูกปลากัดป่าอีสานนี่แหละ แต่ปัจจุบันตอนนี้ผมอายุ 25 ผมก็อยากกลับมาเลี้ยงอีก แต่ผมก็หาแถวบ้าน แถวบ้านผมนี่ก็หาอีกไม่ได้แล้วนะ แต่แถวพิมายนี่น่าจะมีเยอะอยู่นะ ใกล้ๆกับโนนสูงบ้านผมเนี่ย พิมาย ในพิมายผมไม่รู้แหล่งช้อนอะ ผมไม่กล้าไปด้วย เพราะช่วงนี้ก็โควิดระบาด ผมขี้เกียจหาด้วย น้ำมันเยอะ ผมก็เลยหัดเพาะเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ อนาคตรุ่นลูกเขา รุ่นลูกของปลาพวกเนี้ย ผมว่าจะทำสายพัฒนาด้วย ว่าจะเอาเข้ากับแฟนซีที่ผมทำอยู่ Black Dragon น่ะ เอาอีสาน ป่าอีสานนี่แหละเข้ากับดราก้อน แต่น่าได้ทำรุ่นลูกแล้วครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ทำสายพัฒนา เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าถูกใจชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ